เมื่อเราห่างกันเขาอยากบอกแบบนี้ สวัสดีค่ะหมอออมเองนะ คลิปนี้นะคะก็จะมาทำนายสั้นๆให้กับทุกคนที่หยุดดูคลิปนี้แสดงว่าพลังงานเราคลิกกันนะคะ เมื่อเราห่างกันเขาอยากบอกแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่าเขารู้ตัวดีว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ อาจจะอยากบอกว่าเขามีสติดีนะ เขารู้ตัวดีนะคะ เขาบอกว่าเขาทิ้งคุณก่อนที่คุณจะทิ้งเขา กลัวการถูกทิ้ง มีเซนส์แปลกๆนะ ก็เลยแอบชิ่งคุณก่อนก็ได้นะคะ แล้วเขาอาจจะไม่ค่อยว่างก็ได้ สาเหตุที่ทิ้งที่ชิ่ง เพราะเขาไม่ค่อยว่าง งานยุ่งงานเยอะ หรือเขามีแฟนแล้วก็ได้นะคะ เขาไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเขาไม่อยากเป็นแค่เพื่อนนะ ถ้าเป็นแค่เพื่อนไม่เอาอะอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เขาก็อยากจะบอกคุณเหลือเกินว่าเขาจริงๆแล้วรู้สึกยังไง อยากบอกคุณว่าลึกๆเลยรู้สึกยังไง บางครั้งเขาตื่นมาคิดถึงคุณด้วย หรือบางครั้งก็นอนไม่หลับ